ส่วนอันนี้เป็นการล้างท่อตอนระหว่างที่เราเช็ด
นี่ไง
กี่โมง
ตรงนั้นน่ะ เราถอดท่อนี้ออกมาแล้ว
มันบอกไปแล้วมั้ง
คนเหรอ
ที่เอาจี
ไปโดน
อยู่ค้างไว้ดูให้มันตรงดี
ลูกหนึ่งต้องตายแล้ว
ๆ จะใช้อันใหญ่อันเล็กก็ได้
เองเตือนแล้วนะว่าอย่าจับอะไรบ้างอย่ายุ่งอะไรบ้าง
แล้วแต่ อยู่เฉย
มันแค่
ๆมันจะเป็นขุยอย่างนี้
ถ้าไม่อยากโดนตุก
ถ้าแช่ไว้มัน
เหนื่อย
ก็จะออกง่าย
เนี่ยดูนะ
แช่น้ำร้อน
เห็นไหมแค่นี้ก็ลืมแล้วว่าตัวเองกินของใครไป
ค่อยๆปั่น
ลืมไปแล้วว่ากินของใครไปใช่ไหม ไม่กินไก่กินไก่ไปแล้ว
ไม่ต้องเสียดายสำลีนะ
รู้แต่ว่า 120วันไม่รู้
ยังไงต้องทิ้งอยู่แหละ
ใช่จับตรงหัวอย่าไปจับตรง
ผมว่าวันนี้รอดไปแต่ต้องงดให้เหลือ 2 วัน
ตัว
เสียใจว่า 120
ตัวมันห้ามจับ จับหัวได้อย่างเดียว
เพราะว่ามันจะต้องเข้าไปในร่างกาย
ใช่ อันใหญ่มันอาจจะยังไม่ถึง อย่ามายืนบังลมไปไปไป มันมองไม่เห็น เห็นไหม
แหมทำเป็นนางเอกนะ
ปั่น ปั่น หมุน หมุน
เต็มหน้าเลย
เฉยๆ เออ ทิ้งก่อน
มันจะไม่ชัดหน่อยเพราะว่า ตอนนี้กำลังเช็ดอยู่มองไปกล้องเช็ดอยู่
นะ นี่ก็จับ
โอเคให้กลับเข้าเรื่อง
หมุนตั้งแต่หัวลงไปข้างล่าง
อีกแล้ว
แล้วก็มาตรงขยะ มาตรงถังขยะ ดูมาตรงถังขยะ เอ้ย มันจะมีขี้มูกออกมา เห็นไหม
โอ้โห
ออกมาแล้วก็ช่างมัน เดี๋ยวเอาอีกอันนึง อันใหญ่ หมุน หมุน เพราะเวลาหมุนแล้วมันจะเป็นการขัดไปในตัว ดันออกมา
เฮ้ยโอ้โหทำไมใหญ่จังเยอะจัง
นี่คือขี้มูกที่คาอยู่ใน ท่อปลา เสร็จแล้วเราก็
และนี่คือเสลด
ล้างนิดนึง มาดูตรงนี้ มาดูตรงนี้ เดี๋ยวกวางเช็ดให้
และนี่คือเสลดที่ติดอยู่ตรงคายตรงมือไว้
เงียบ เสร็จแล้วก็ ล้างนิดนึง ให้ขุยๆมันออก แล้วก็ทิ้งน้ำในนี้ก็ได้ ถ้ามีกระดาษทิชชู่เยอะๆ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำร้อนลงไปอีก ล้างจนกว่า ท่อจะสะอาด เวลาเอาไปส่องกระแสงดูแล้วดูข้างในอ่ะ มันจะสะอาด
แล้วมันงออย่างนี้มันจะดูยังไงอะ
ดูได้ นี่นะ อ๋อ เช็ดให้สะอาดใน เราเห็นกันว่ามันสะอาด อ่ะ มาจะทิ้งอะไรก็มาตรงนี้ ระหว่างดันเผื่อขี้มูกมันไหลออกมา เสร็จแล้วก็เอาอันเล็ก อันใหญ่เอาไว้ดันขี้มูกออก ส่วนอันเล็กเอาไว้เก็บงาน เนี่ย เรามองตรงแสง หันท่อเข้าไปหาแสงแล้ว ไหนเอาหัวขึ้นสิ แล้วเขาจะมองรู้เรื่องไหมแกถ่ายกลับหัวตลอดอ่ะ ส่องกระแสงก็ได้ มันจะเห็นเนี่ยเห็นไหม จะเห็นข้างใน แต่ส่องด้านนี้ก็มองด้านนี้มันจะเห็นว่ามีเศษอะไรอยู่ข้างในบ้าง ส่องดูกับไฟ ให้ดูให้แค่สะอาด ถ่าย ก็ขัด พอสะอาด แล้วก็ดู แค่ไม่ให้มีขี้มูกคาอยู่ข้างในก็เป็นพอ มันก็แช่น้ำร้อนไว้
พี่กวางมันเป็นอย่างนี้ทุกวันเลยใช่ปะมีเสลดมีขี้มูกคา
ใช่ วันหนึ่งต้องล้างเช้า กับเย็น ไม่นั้นเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป จะ
พอเยอะเกินมันก็จะตันใช่ไหม
ใช่ตันไม่พอมันจะสกปรกด้วย
ถึงว่าล่ะ ถึงว่าวันนี้ป๊าไอน้อยมาก เพราะอย่างนี้นี่เอง
ถ้าเราล้าง ถ้าเราทำสะอาดป้าก็จะ เห็นไหมมันก็จะพอแช่น้ำร้อนทีมันก็จะมีออกมา มันก็ส่องดูกับไฟอันไหนก็ได้ กวางก็ส่องดูกับไฟเนี่ยข้างในสะอาดไบร์ทเห็นไหม
ไม่ค่อยเห็นหรอกแต่ว่าจะพยายามให้ปรับหามุมมอง
ไบร์ทมองด้วยตาไบร์ท เห็นข้างในไหม
พี่กวางไม่มองมาไม่หันมาทางไบเออเห็น
พอหันหาไฟในมุมที่ดีอ่ะมันจะมองเห็น อ่ะอันนี้สะอาดละ แล้วก็ทิ้งน้ำสองน้ำแรกคือล้างไป พอมันสะอาดแล้วเราก็ล้างอีกน้ำหนึ่ง
เอาให้สะอาดสุดๆถ้าทำได้เหรอ
ใช่น้ำสุดท้ายนี่คือ
ขวดร้านที่สาม
มันสะอาดแล้วเราก็แค่
แช่ไว้เฉย
แช่ไว้เฉยๆสักแป๊บนึงเนี่ยอย่างเงี้ย ดูว่ามันร้อนๆฆ่าเชื้อ แล้วก็หยิบหัวมันขึ้นมา
แล้วที่มันติดอยู่ตรงคับคาที่ไม่ออก
ไม่เป็นไร
มันคือ
เราค่อยๆเช็ดก็ได้เสร็จแล้วเราก็เอาวางไว้อย่างนี้ให้มันนอนหงายไว้ให้น้ำมันไหลลง
อ๋อ
เห็นไหม ก็วางไว้ธรรมดาให้น้ำมันไหลลง
กี่นาทีฮะ
จนกว่าไอเนี่ยมันจะหายร้อน เพราะถ้าลงไปร้อนๆแล้วป๊าจะร้อนคอมากเลย พอมันเย็นแล้วก็เอากลับไปใส่
ต้องนั่งดูหรือว่าต้อง
ไม่เราก็ไปทำอย่างอื่น พอมันเย็นแล้วเราก็ค่อยเอาไปใส่คอป๊า
โอเค แต่อย่านานเกินนะ
ให้น้ำมันไหลออกให้เยอะที่สุด
แล้วถ้าลืมมาใส่อ่ะเนี่ย
ห้ามลืม
ห้ามลืมเลย เพราะว่า อะไร เสลดจะออกมาน้อยเหรอ
ถ้าจับหัวแล้วหัวไม่ร้อน ก็แสดงว่าตัวมันก็จะไม่ร้อน เสร็จแล้ว อย่าจับ อย่าใช้มือจับ ให้ใช้ถุงมือทุกครั้ง ไปตรงคอป๊า เดี๋ยวสกปรกอยู่เห็นไหม เช็ดได้ไม่เป็นไรหรอก เช็ดให้มันสะอาด
ทิชชู่เปียกแทนได้ไหม
ใช้เนี้ยทิชชู่เนี้ยแหละ ค่อยๆซับ ขี้มูกออกให้สะอาด
ฟลามิงโก้ เหมาะมากๆ
แล้วก็ทำไงต่อ ใส่ลงไปตามข้อมัน แล้วก็ล็อก ปึ๊บ เนี่ยล็อกคือหมุนมาไว้ฝั่งนี้ ถ้ามันดูสกปรกก็ ตกแต่งนิดหน่อย เช็ดเช็ด ส่วนตรงร่องหลืบเห็นไหม หลืบตรงนี้
โอ้โห
หลืบขอบขอบกลมๆเนี่ย
ครับ
มันจะมีอัดอยู่ข้างในเห็นไหม
เห็น
กวางใช้กระดาษทิชชู่นะ พับเป็นอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ย แล้วก็บี้มันให้แบน แล้วก็ค่อยๆเขี่ย เขี่ยใส่ขี้มูกออกมา
มันทำไมมันขึ้นมาได้
เพราะว่ากระดาษทิชชู่มัน พอเขี่ยได้ อะไรที่ไม่สะอาด
ไม่ตอนที่ยังเอายังไม่เอาอันนี้ออกทำไมมันไม่มีอ่ะอันนี้ออกแล้วยังไม่เห็นมีเลย ผมว่าโดนกดทับอ่ะ มันก็เลยออกมา
ไม่ มันออกมาอยู่แล้ว สังเกตสิ เวลาจะเช็ดอ่ะ บี้มันให้แบนๆหน่อย แล้วก็เช็ดตามขอบๆ ถ้าเราทำบ่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะสะอาด หรือทำให้มันดูแหลมๆก็ได้ ค่อยๆ เช็ดเช็ดถูๆ แต่อย่าไปงัดขึ้นนะ
น้ำร้อนเนี่ยเอาไปต้มน้ำร้อนเลยได้ไหม
ไม่ได้ ตรงคอป๊าแกะไม่ได้
หมายถึงอันเนี้ยเอาไปต้มน้ำร้อนที่เดือดๆเลยได้ไหม
เพื่ออะไรล่ะ ถ้าใช้น้ำร้อนก็พอแล้ว
ก็
ไม่ต้อง
เหมือนแค่อยากถามเฉยๆถ้าอยากให้ข้าวมันหมดเลยอ่ะเงี้ยดีไหม
เรียบร้อยค่ะ หล่อมาก ปิดเลย